คือจริงๆอย่างที่คุณบุญอาทิตย์พูดว่า มุสลิมเราตื่นมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็ต้องแปรงฟัน อาบน้ำก็ต้องใช้สบู่ บางทีถ้าเราแต่งงานเรามีภรรยานะครับผงซักฟอกนะครับเราต้องใช้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามุสลิมเนี่ยครับ ถ้าเรามีผู้ประกอบการที่เป็นมุสลิมก็สามารถที่จะ พัฒนาตรงนี้ได้นะครับทั้งที่ว่าชีวิตประจำวันของมุสลิมเนี่ยแม้แต่ท่านนบีบอกว่า ละหมาดวันละ5เวลาถ้าเราจะถ้าให้เป็นส่วนดีคือว่าก่อนละหมาดให้แปรงฟันนะครับ 5 เวลานั่นคือเรื่องความสะอาดและผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับทั้งที่ไปสอดคล้องกับวิถีชีวิตไปเรื่องอิบาดัตเรื่องละหมาดก็ต้องให้แปรงฟันก่อนท่านนบีบอกว่าถ้าแปรงฟันก่อนมันเป็นสุนนะมันจะได้ผลบุญเพิ่มขึ้น
อืมใช่ครับ ใช่ ใช่ถูกต้อง
นะครับท่านเวลาท่านร่วมหลับนอนกับภรรยาท่านแต่งงานท่านก็ต้องสระผมหรือท่านทำอะไรต้องใช้สิ่งเหล่านี้ใช้ชีวิตประจำวันใช้หมดเลย
ครับ
นอกจากว่าท่านจะซื้อสินค้าที่นี่ไปใช้แล้วผมอยากจะสนับสนุนว่าผู้ประกอบการรายใดที่มีความสามารถนะอยากจะให้ทำสินค้าเหล่านี้เป็นของ
อืม
มุสลิมนอกจากว่าขณะนี้เรามีเรื่องอาหารฮาลาลฟู้ดเกี่ยวกับฮาลาลฟู้ดเรามีสินค้าเหล่านั้นสินค้าเหล่านี้ก็เป็นสินค้าที่น่าจะผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจมุสลิมน่าจะคิดทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นจำหน่ายไปกับให้มัสยิดส่งเสริมให้กับองค์กรต่างๆเพื่อไปจำหน่ายเป็นรายได้ผมอยากให้
ถูกต้องครับ
มุสลิมที่มีศักยภาพมีความรู้มีเงินพอที่จะทำสิ่งต่างๆนี้เพราะมุสลิมในประเทศไทยท่านต้องคิดว่าประมาณ10ล้านคน
ใช่ครับประมาณ10ล้านคนใช่
10% ถ้า มีสินค้าเหล่านี้มีโรงงานเหล่านี้แล้วเมื่อ10ล้านคนไปซื้อสินค้าของท่านท่านมีเงินรายได้ในรอบปีท่านต้องจ่ายซะกาต
ครับ
ให้กับบุคคล8จำพวกมันก็หมุนเวียนอยู่ในสังคมเหล่านี้
ถูกต้องใช่ครับ
ผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแค่นิดเดียวเปลี่ยนวิธีคิด concept ว่า
ใช่ใช่
ต้องเปลี่ยนยังไงพัฒนาอย่างไงให้สอดคล้องกับหลักการศาสนาอิสลามเพราะถ้าท่านเอาเงินเหล่านี้ไปสนับสนุนอย่างอื่นเขาก็บางทีก็ไปใช้ในทางที่
ถูกต้อง
เราก็ไม่รู้ว่าไปใช้ยังไงแต่ถ้าเป็นสินค้ามุสลิมผมมั่นใจว่าพี่น้องมุสลิมเรื่องอาหารฮาลาลก็ดีสินค้าเหล่านี้ก็ดีถ้ามีฮาลาลนะครับคนที่ใช้คนผลิตก็มุสลิมคนใช้ก็มุสลิมมันจะเป็นครบวงจรท่านก็จะได้มีจ่ายซะกาตนะครับเพราะว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านอ่านที่ผ่านมาในเดือนรอมฎอนเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
มาประมาณ90กว่า อายัดนะครับที่บอกว่า ละหมาดและจ่ายซะกาตเพราะฉะนั้นเราทบทวนกุรอานในรอมฎอนให้ละหมาดและบริจาคซะกาตนั้นซะกาตต้องมาจากการประกอบการค้าท่านศาสดาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยครับเป็นพ่อค้านะครับเป็นนักธุรกิจนะครับที่ทำการค้านะครับที่จะช่วยเหลือสังคมประวัติถ้าท่านพี่น้องได้ติดตามตอนก่อนวิทยากรท่านหลายท่านพูดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาแบบอย่าง
อืม เป็นพ่อค้าครับ ครับ ใช่ครับ
ของท่านศาสดาของเรามาเป็น
นั่นก็ถือเป็นซุนนะห์อย่างหนึ่งนะฮะเป็นซุนนะห์อย่างหนึ่งของท่านศาสดาที่ว่า
ครับอาจารย์ครับ ครับ
คือในหนึ่งวันเนี่ยนอกจากการที่เราจะปฏิบัติอิบาดะห์ใน5 เวลาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องออกไปในหน้าแผ่นดินถูกไหมครับเราต้องออกไปในหน้าแผ่นดินเพื่อแสวงหาปัจจัยยังชีพและเมื่อเราแสวงหาปัจจัยยังชีพเนี่ยจะได้หรือไม่ได้นั่นคืออัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด
ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นอย่างที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่สมัยฟะดูอีนแล้วใช่ไหมครับว่า
อืม
ริสกีเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดแต่เราจะมานั่งขอดุอาอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนเราก็จะไม่ได้ริสกีสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดแล้วว่า
อืม
วะมายะตะกิลลาฮะยะญะอัลลาฮูมัครญะวะยะรซุกฮุมินไฮซูลายะตะซิบ ใครก็ตามที่ตะวะกันอัลลอฮ์นั่นคือการตะวะกันคืออะไรการตะวะกันคือการที่เราปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้และก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์มาเพื่ออื่นใดถูกไหมครับวะมาคอลักตุลยินวัลอินซานอิลลาลิยะบุดูน
ครับ อืม
อัลลอฮ์นะครับพระองค์ไม่ได้สร้างมนุษย์และยินเนี่ยนะครับมาเพื่ออื่นใดแต่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์และยินมาเพื่อเคารพสักการะต่อพระองค์เท่านั้นฉะนั้นการเคารพสักการะพระองค์นั่นก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ก็คือการตออาตหรือการตะวะกันต่อพระองค์เมื่อเราตะวะกันต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับวะยะรซุกฮุมินไฮซูลายะตะซิบอัลลอฮ์จะทรงประทานริสกีให้กับเขาผู้นั้นโดยที่เขาคาดไม่ถึงดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือปฏิบัติตามแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้นะครับดุนยาหรือโลกหน้าอาคิเราะห์เราก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตตามแนวทางคือไม่ใช่ว่า ทุกอย่างจะต้องแบบ เพื่ออาคิเราะห์เท่านั้นแต่เราสามารถที่ปฏิบัติสิ่งที่ชีวิตประจำวันเราอย่างเหมือนที่เราแต่งกายวันนี้ที่กลับไปสู่ต้นของรายการเนี่ยเราแต่งกายผิดแปลกไปจากทุกวันเพราะนี่คือวิถีของมนุษย์พระองค์อัลลอฮ์กำหนดให้มนุษย์เป็นเผ่าๆเพื่อให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันชุดของเราเป็นชุดของอินโดนีเซียถูกไหมครับลายผ้าเป็นอินโดนีเซียมานี่มาเลเซียผมอินโดนีเซียนี่ก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่ามนุษย์มีความหลากหลายการจับจ่ายใช้สอยการบริโภคในชีวิตประจำวันก็มีความหลากหลาย
ผมมาเลเซีย ใช่ฮะ
เราศึกษาเราเรียนรู้นำสิ่งที่ดีมาใช้เช่นเดียวกันเมื่อเราพูดถึงเมื่อครู่เนี่ยที่คุณอนุมัติบอกว่าการผลิตเนี่ยนะครับไม่ว่าถ้านักธุรกิจท่านใดเนี่ยสามารถที่จะผลิตสินค้าที่เป็นสินค้าและบริการที่ฮาลาลได้เนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่มานำเสนอให้กับท่านจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าท่านติดตามชมรายการเราต่อไปเรื่อยๆผมก็จะเชิญผู้ที่ทรงคุณวุฒินะครับในด้านต่างๆและผมเองก็จะนำเสนอรายการที่เกี่ยวข้องกับตลาดต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราพูดเรื่องของฮาลาล
อืม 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 ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเข้าใจคำว่าฮาลาลในเรื่องของอาหารเราถึงมองว่าเป็นเรื่องของอาหารฮาลาลแต่จริงๆถ้าเราศึกษาในโลกมุสลิมเนี่ยนะครับในตลาดโลกมุสลิมซึ่งเดี๋ยวในโอกาสต่อไปผมจะขยายให้กว้างขึ้นแต่วันนี้ผมจะขอพูดเบื้องต้นว่าตลาดมุสลิมเนี่ยนะครับเขาเรียก
อืม ใช่ อืม อืม
Muslim market
อืม
นะครับบางคนเข้าใจว่าเป็นตลาดอาหรับหรือเปล่าตลาดอาหรับเนี่ยประมาณแค่200ล้านเองนะครับ
อืม
และตลาดมาลายูก็ประมาณ200ล้านนะครับแต่ตลาดมุสลิมคือ 2,000 ล้าน
อืม
นั่นคือตลาดของ OIC นะครับตลาด OIC ตลาดมุสลิมฉะนั้นเห็นไหมครับมันมีความกว้างขวางตรงนี้มากขึ้นความรู้เหล่านี้เราต้องมาสอดคล้องเราต้องผลิตสินค้าให้ตอบสนองต่อตลาดได้ฉะนั้นสินค้าอย่างหนึ่งที่เราต้องตอบสนองต่อตลาดมุสลิมเราก็คือสินค้าฮาลาล
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงสินค้าฮาลาลเนี่ยมันไม่ใช่อาหารละ
ครับ
ถามว่า
ครับ
แชมพูผงซักฟอกหรือแม้แต่กระทั่งน้ำหอมเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
บางทีเนี่ยเราก็จะมีความวิตกกังวลเรื่องของการมี แอลกอฮอล์มีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเข้ามาเราก็จะไม่สามารถใช้ได้ฉะนั้นเนี่ยด้วยภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับ ของมุสลิมเราเนี่ยนะครับกับไอเดียหรือว่าแนวความคิดของนักธุรกิจมุสลิมเนี่ยเราลองมาผลิต สินค้าหรือบริการที่ตอบรับต่อองค์กรมุสลิมหรือว่าประชาชาติมุสลิมของเราเราก็จะสามารถมีสินค้าดีๆเมื่อเรามีสินค้าดีๆแล้วเรามีช่องทางการนำเสนอดีๆแล้วเนี่ยนะครับสินค้าของเราก็สามารถตอบสนองต่อตลาดได้และก็ไม่ด้อยกว่าสินค้าของคนอื่นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าพอเราผลิตสินค้าออกมาเนี่ยถามว่า จำเป็นไหมที่เราจะต้อง ผลิตสินค้านั้นแล้วก็ขอเครื่องหมายฮาลาลในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเราเป็นมุสลิมแล้วเรามีความตออัตหรือเราตะวักกันต่ออัลลอฮ์แล้วและเรามีเขาเรียกว่ามีความซื่อสัตย์ต่อการผลิตสินค้าและบริการเหล่านั้นแล้วเราเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่สามารถผลิตสินค้าและบริการที่เป็นสินค้าฮาลาล 100% ได้โดยยังไม่จำเป็นต้องขอเครื่องหมายถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อท่านผลิตสินค้าเหล่านั้นออกมาเป็นสินค้าที่ ถูกต้องตามหลักศาสนาแล้วเนี่ยนะครับด้วยกับความซื่อสัตย์ของท่านด้วยกับการตะวักกันต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับแน่นอนสินค้าและบริการของท่านสามารถตอบสนองต่อตลาดได้แน่นอนและคุณก็ขายได้เพียงแต่ว่าเมื่อคุณจะต้องผลิตในรูปแบบของ mass product หรือผลิตในจำนวนมากเพื่อตอบสนองต่อผู้บริโภคที่อาจจะหลั่งไหลมาใช้สินค้าของท่านตรงนั้นท่านจะต้องมาดำเนินการในเรื่องของการขอเครื่องหมายต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองไม่ว่าจะเป็น HACCP HACCP GMP พวกนี้นะครับพวกนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียก วิถีชีวิตหรือเขาเรียกของสุขลักษณะหรือการบริโภคอุปโภคบริโภคหน่วยงานราชการก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามากำกับดูแลท่านว่าท่านจะต้องผลิตสินค้าให้สอดคล้องกับ มาตรฐานเหล่านี้แต่ในความเป็นจริงแล้วอิสลามเรามีมาตรฐานตามหลักของคัมภีร์อัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีอยู่แล้ว
ครับก็โอเคครับคุณอดุลอาทิตย์ครับ คือตอนนี้เราอยากจะ แนะนำท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งว่านอกจากว่าท่านผู้ชมที่จะซื้อไปใช้ตามที่เราพูดท่านผู้ชมที่จะซื้อไปเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับถ้าท่านอย่างเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเมื่อวันที่14 กันยายน 54นะครับ เรามีผู้ประกอบการรายหนึ่งซึ่งสั่งสินค้าจากคาหมากแต่ว่าคาหมากมันอยู่ไกลที่เขา รับสินค้าเขาอยู่แถว ประเวศนะครับเขาก็มาวันพุธที่ผ่านมาเขาก็มารับสินค้าที่ท่านเห็นอยู่ในจอทีวีนะครับ โดยเฉพาะผงซักฟอกนะครับเขามารับสินค้าไปผงซักฟอกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย เขาตอนนี้ TMTV เรามีรายได้จากที่ผู้ประกอบการรายหนึ่งที่มารับสินค้าที่ TMTV วันพุธที่ผ่านมาเราได้ข้าว TMTV ประมาณ 8,000 บาทแล้วครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ จะเห็นว่า ผู้ประกอบการรายใดครับที่จะต้องการเหมือนกับผู้ประกอบการที่อยู่ที่ประเวศนะไม่ว่าจะเป็นอ่อนนุชไม่ว่าจะเป็นสวนหลวงไม่ว่าจะเป็นหนองจอกบินบุรีบางกะปิคลองตันพระโขนงหรือใกล้เคียงหรือต่างจังหวัดนะครับที่ท่านต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ TMTV นะครับท่านก็มีรายได้ และราย TMTV ก็มีรายได้เพื่อรักษา
ใช่ครับ
TMTV เพราะฉะนั้นท่านกรุณาติดต่อมาที่ผมหรือคุณอับดุลอาซีสนะครับซึ่งจะมีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับว่าเบอร์ของผมเบอร์อะไรเบอร์คุณอาซีสอะไรนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับนอกจากว่าที่ท่านจะซื้อไปใช้แล้วท่านต้องการทำมีรายได้มีอาชีพท่านก็มาที่
ครับ
TMTV นะครับเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วหลังจากท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเราก็จะโฆษณาว่าที่สวนหลวงที่ประเวศที่คลองตันที่บางกะปิที่หนองจอกมินบุรีเรามีสินค้าเหล่านี้อยู่ที่ไหนและติดต่อเบอร์อะไรชื่อใครเราก็จะ ออกรายการให้กับท่านเพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ท่านไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาเพราะเราต้องการสนับสนุนซึ่งกันและกันว่าให้สินค้าของท่านขายได้ท่านอยู่ได้ TMTV ก็อยู่ได้
ใช่ครับ
และผู้ประกอบการก็อยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับจะเปิดช็อปเหมือนที่
ครับ
TMTV ก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ
ที่ผมอนุมัติศาสนุปถัมภ์บอกเบอร์ก็ได้นะ 087 671 0401 คุณอาทิตย์อีกทีย้ำหนึ่ง
ครับหรือที่ผมนะครับ 0832946855 นะครับผมเสริมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็จะเดินทางขึ้นลงกรุงเทพและก็นราธิวาสอยู่บ่อยนะครับถ้านักธุรกิจหรือผู้ประกอบการท่านใดที่มีความสนใจในส่วนนี้นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับถ้าโทรไปในช่วงที่ผมอยู่นราธิวาสก็จะ
ครับ ครับ
สามารถเจอกันได้คุยกันได้ในส่วนของรายละเอียดก็ผมก็ยินดีนะครับหรือถ้าท่านมีร้านของท่านอยู่แล้วท่านอยากจะนำสินค้าของเราไปลงในร้านของท่านแล้วท่านอยากจะให้เราเนี่ยประชาสัมพันธ์ร้านของท่านเพื่อออกสื่อตรงนี้นะครับท่านไม่ต้องเดินทางจากนราธิวาสขึ้นมาที่กรุงเทพแล้วนะครับวันไหนที่ผมลงไปในนราธิวาสก็สามารถที่จะนัดหมายเพื่อจะ
ครับ ครับ
ไปนำเสนอร้านของท่านก็ได้นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นพอท่านขายได้เพิ่มขึ้นรายได้ส่วนหนึ่งก็ทำให้ท่านเนี่ยนะครับมี
ครับ ครับ
รายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้ช่องทีวีของเราก็สามารถอยู่ได้เพราะว่ามีรายได้เพิ่มจากการบริโภคตรงนี้มากขึ้นครับ
ครับผม ที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมอีกสักนิดนะครับต้องขอความ ท่านผู้ชมที่ชมรายการนะครับท่านเป็นส่วนหนึ่งของ TMTV แล้วแต่อยากจะได้สิ่งดีๆจาก TMTV รายการดีๆสิ่งดีๆนะครับท่านกรุณาแนะนำเพื่อนบ้านของท่านญาติพี่น้องของท่านมิตรสหายของท่านว่าให้ดู TMTV นะครับ แต่ละคนบอกต่อคนละ2คน2ท่าน2ท่าน2คนบอกต่อไปเรื่อยๆว่า
ใช่ครับ
อย่างนี้ครับเพราะบางทีเราดู TMTV แล้วเพื่อนบ้านเราแล้วญาติพี่น้องเรา ยังไม่ได้ดูเพราะว่าเป็นรายการที่ท่านผู้ชมสามารถดูมีเนื้อหาสาระมีประโยชน์มากมายทั้งตัวท่านเองทั้งลูกหลานเพราะเราต้องทำดุนยาเพื่อเก็บเกี่ยวในวันอาคิเราะห์เพราะฉะนั้น
ใช่
ท่าน ช่วยทำหน้าที่นิดนึงนอกจากว่าท่านดูแล้วท่านอยากให้เพื่อนบ้านของท่านญาติพี่น้องท่านท่านก็บอกไปหนึ่งท่านบอกต่ออีกสองท่าน่
ใช
พอคนที่บอกต่อก็บอกอีกสองท่าน
ใช่ครับ
ผมเข้าใจว่านี่คือผลบุญอย่างหนึ่งที่ท่านช่วยแนะนำว่า
ใช่ครับ
เพื่อนบ้านท่านญาติพี่น้องกันมันเป็นการเผยแพร่มันเป็นการดาวะมันเป็นการเรียก่ร้องมาสู่ความดีเพราะว่าเราอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ในออกรายการ
ใช
TMTV นี่เป็นอาการที่พูดแต่เรื่องกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์เชิญชวนพี่น้องสู่ความดีห้ามปรามพี่น้องสู่ความชั่วเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไปแนะนำคนอื่นดู
ใช่
TMTV นะครับบอกท่านหนึ่งคนไปบอกอีกสองคนหนึ่งท่านบอกอีกสองคนผมว่า เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้แพร่ไปความดีเพิ่มขึ้นความดีเพิ่มขึ้นความดีเพิ่มขึ้นความชั่ว
ครับ
ในสังคมในชุมชนเรื่องต่างๆที่มันอยู่ในสังคมชุมชนเนี่ยครับอัลลอฮ์ก็จะให้ความเป็นความบารักัตให้ความเมตตากับชุมชนของท่านตัวท่านครอบครัวท่านและสังคมของท่านคุณอาซิดมีอะไรไหมครับ
ครับก็อย่างที่ท่านอนุมัติบอกนะครับบางท่านอาจจะพูดไม่เก่งพอพูดไม่เก่งดะวะห์ไม่เก่ง
ครับ
พอดะวะห์ไม่เก่งเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็ใช้แค่คำเดียวคือดูทีวีดู TMTV หรือยังลองไปดูสินะครับ
ครับผม ครับ
ติดหัวจานสักหน่อยถ้าใครมีจานดำอยู่แล้วหรือว่าลองสอบถามช่างในพื้นที่ว่าถ้าจะดูช่อง
ครับ ครับ
TMTV ช่องนี้ต้องทำอย่างไรแค่นี้เองครับที่เหลือเป็นหน้าที่ของพวกเรา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคิเราะห์ก็คือท่านอุลามะต่างๆที่จะมาพูดเรื่องความดีต่างๆนะครับหรือเราจะสอนในเรื่องของดุนยาในเรื่องของประกอบธุรกิจแล้ว
ครับ ครับ ครับ
รายการทั้งหลายเนี่ยก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์การ์ตูนสำหรับเด็กๆแล้วก็ช่องทางข่าวต่างๆท่านดูทีวีช่องเราท่านก็จะได้ความรู้ที่ครอบคลุมและหลากหลายครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณอับดุลอาซีซทวีจิตร์แล้วก็ผมอนุมัติศาสนปถัมภ์ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ติดตาม ชมรายการธุรกิจอิสลาม ท่านมีให้เราท่านต้องการให้เราร่วมการธุรกิจท่านติดต่อตามที่ได้เรียนท่านไปแล้วว่าเบอร์ผมคือเบอร์อะไรคุณอาทิตย์เบอร์อะไร
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Make sense of it all. And as I travel to and fro, so many faces pass me by.